สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูในส่วนของบัญชี Lazada นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการดูที่ใช้สำหรับมือถือที่เป็น Android เท่านั้นนะครับสำหรับวิธีการ และขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะดูผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันบนมือถือของเรากันนะครับ ก็มาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Play Store บนมือถือของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของ Play Store กันนะครับก็หน้าแรกก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าแรกแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเข้าไปที่ส่วนของเอ่อการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ก็สังเกตตามที่ลูกศรชี้นะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ pop-up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากที่ pop-up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างอีเมลของเรากันนะครับ ก็ทำการคลิกจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของเอ่อหน้า จัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการเลื่อนหาในส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณแท็บที่ สี่ กันนะครับ ก็ทำการคลิกความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ เมื่อคลิกส่วนของความปลอดภัยแล้ว เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลื่อนลงไปอยู่ประมาณด้าน ล่างสุดกันนะครับ ก็เมื่อเราเลื่อนมาในส่วนของด้านล่างสุดแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแถบเมนูที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลื่อนหานะครับ ในส่วนของแถบเมนูนะครับที่เขียน ที่เป็นเอ่อ Lazada กันได้เลยนะครับ หลังจากเลือกแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะยืนยันในส่วนของความเป็นตัวตนของเรากันนะครับ โดยจะให้เราใส่ในส่วนของ รหัสล็อกหน้าจอมือถือของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันได้เลยนะครับ เมื่อใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาในส่วนของขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า บัญชีในส่วนของบัญชี Lazada ของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ username กับ password ของเรากันนะครับ แต่ว่าในส่วนของ password นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าจะไม่มีจะไม่สามารถดูได้นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของดวงตากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของดวงตากันเสร็จเรียบร้อยครับ ในส่วนของ ระบบนะครับ ก็จะ แสดงในส่วนของรหัส บัญชี Lazada ของเรานะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในตรงนี้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการดูรหัส ผ่านในส่วนของบัญชี Lazada ด้วยจากมือถือที่ใช้ระบบ Android ของเรากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ